สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ ผมครูเอ็กซ์ yz ครับ
ผมครูเอกโอเคครับ
วันนี้นะครับเนื่องจากมันเริ่มต้นปีใหม่
ครับผม
นะครับ เราก็จะมาอวยพรนะฮะ ปีใหม่กันนะฮะก็
อวย
ขอให้
อวยพรให้กับแฟนคลับทุกท่านแล้วก็ผู้ที่ติดตามเราอยู่นะครับในช่วงนี้
ใช่ใช่ นะครับ ก็อวยพรปีใหม่ก็ขอให้ทุกคนนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ
ครับ
ร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจนนะครับ
ครับผม
มีแต่เสียงหัวเราะในปีหกห้าปีนี้
โอเค
ปีเสือเสือทอง
เสือทองนะครับผม
ครับผมอ่าครูเอกบ้างฮะ
อ่าผมอวยพรบ้างนะ ก็ขอให้นะครับ
อ่า เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
ครูเอกเอางี้ดีกว่า
ทำไมครับ
แต่งตัวแม่งโคตรเท่เลย
พี่
แต่งตัว
ปีใหม่ปีใหม่นะ
เออแต่งตัวแบบไทยๆมากเลยแล้วผมก็มีผ้าขาวม้าอันนี้แต่งตัวแบบเออ
เออ ครับ
เอางี้ดีกว่าร้องเป็นกรลิเก
จะดีเหรอ
ดีดิกรลิเกแบบอวยพรเออแฟนคลับแฟนคลับแฟนคลับ
<laughs> เออ จะดีเหรอ
เออดีดิ
ต้องลองนะ ต้องลองนะอ่านะครับผม
ต้องลองต้องลองเดี๋ยวผมรำให้ด้วย
อ่า
เดี๋ยวรำไปด้วยกันรำด้วยกัน
ลำลำด้วยกันนะ
อ่ารำด้วยกัน
โอเค เอาเลยนะ
เอาเลยดิ
ขอเอ่ยคำกรอน อวยพรปีใหม่ ให้ท่าน สดใส ทั่วหน้า ปีพศสองพันห้าร้อย หกสิบห้า ให้สุข หันษา ส่วนเส ฝากช่องครูเอ็กซ์ yz ให้แฟนคลับช่วยเช็ค พร้อมด้วยครูเอก โอเค
ว้าวโอ้ยเก่งมากคุณเอกสุดยอดเลย
ครับผม
นี่ก็แต่งตัวตัวเลยเหรอ
สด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 พี่
โอ้โหนี่คนอัจฉริยะนี่เองเนี่ย
นะ
นะครับก็ปีนี้นะครับขอให้มีความสุขทุกท่านนะครับแล้วก็ลืมอย่าลืมนะครับติดตาม
ใช่
ครูเอ็กซ์ yz นะครับครูเอกโอเคนะครับในคลิปต่อไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ
เขาบอกว่า อ่าพศจะเปลี่ยนปีจะเปลี่ยนนะครับ
อ่า
แต่ความรักความห่วงใยแล้วก็ความปรารถนาดีจากพวกเราไม่มี
นะครับ
ติดตามกันไปตลอดนะครับ แล้วก็รักกันอย่างนี้ตลอดไป
ครับผม จากแล้วไงก็ขอให้มีความสุขมากๆนะครับในปีนี้ครับปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ
ครับ ปีเสือทองครับสวัสดีครั
สวัสดีคร บ
บ
ข้างในว่าโดดีดงและดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรงลงโทะลงทงเด่นโดดีดงเมื่อเห็นหน้ามนหันหลังเถือกะมงเทงโมเทงมงเต้นโดดีดงดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรงลงโทะลงทงเด่นโดดีดงแล้วเมื่อเห็นหน้ามนหันหลังเถือกะมงมง